พี่น้องทุกท่านอีกคลิปของ วันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ อีกคลิปเมื่อเช้าคุยเรื่องหลักการฝังแล้วก็ ไม่ว่าจะมาแบบเป็นศพใส่โลงหรือมาเป็นกระดูกผมอธิบายแล้ว ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่อง ขั้นตอนการก่อสร้าง โดย นายมนตรีตรันวันหรือพี่ตุ้ยนี่ ออกแบบ เรื่องการก่อสร้างเหือดนี่ อย่างรวดเร็วรวดเร็วอย่างไง พี่น้องดูนะครับ เมื่อเช้าผม ถ่ายวิดีโอตอนเอาแบบมาตั้งตอนนี้เทแล้วครับ พี่น้องดูครับนี่ ขั้นตอนการทำงานค่อนข้างจะว่องไวรวดเร็วมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขั้นตอนการขุดหลุมแบบนี้ แล้วก็วางแบบเททุกอย่างเราใช้แบบเทเอาหมดเลย เพื่อจะได้แข็งแรง เราเสริมเหล็กเราไม่มีการก่ออิฐเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทก้นหลุมข้างล่าง ขุดเสร็จวางแบบเทเลย หรือแม้กระทั่ง ศพมา หีบมาฝังปุ๊บ ปิดแผ่นปูน วางแบบเทต่อได้เลย ค่อนข้างจะว่องไวรวบรัดตัดตอนมากเลย ผมก็เลยขออนุญาต
พ่อเขาเลยเนาะ
สัมภาษณ์พี่ตุ้ย ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ตุ้ยนายมนตรีตันวันพี่น้องเห็นไหมครับ เหือดคู่นี้ของพ่อแม่ Toy Kuwan เมื่อเช้ายังเอาแบบขนมาแต่ตอนนี้เทแล้วครับ พี่น้องดูขั้นตอนการทำงาน พี่น้องดูความแข็งแรงอะไรไหมครับนี่ เหล็กเข้าแบบให้ครบหมดเลย พี่น้องดูนะครับ โอ้โห เนี่ยถ้าไม่ได้รับ การออกแบบความคิดจาก วิศวกรอันดับหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารก็คือพี่ตุ้ยนี่ จะไม่ออกมาแบบนี้เลย ผมรู้สึกว่า ใช้คำว่าอดอุ่นมากเลยที่มีพี่ตุ้ยอยู่เคียงข้าง พี่ตุ้ยคือผู้ ที่ดูแลสุสานตั้งแต่ก่อสร้างจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็พี่ตุ้ยก็เป็น ประธานดูแลสุสานแห่งนี้นะครับ ผมขออนุญาตถามพี่ตุ้ยหน่อยครับว่าพี่ตุ้ยมีความคิดยังไงถึงได้ออกแบบได้รวดเร็วขนาดนี้ครับพี่ตุ้ยครับ เอาครับพี่ตุ้ยออก สัมภาษณ์หน่อยครับว่ามีความคิดยังไงเกี่ยวกับการออกแบบให้รวดเร็วขนาดนี้ครับพี่ตุ้ยครับ
เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยคนเรามัน มากจริงแต่ธุรกิจอะไรของเขามันยุ่งยาก และกว่าจะบางทีจะมาไม่มาก็มี เลยคิดออกว่าเราทำง่ายที่สุด เท่าที่ทำได้เพราะเรากะประมาณ กี่คนเราทำได้แล้ว
ครับพี่ตุ้ยบอกว่าด้วยเหตุผลของการใช้ชีวิตที่กรุงเทพกับต่างจังหวัดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่ลัดขั้นตอนได้แล้วก็รวดเร็วพร้อมแข็งแรงนี่พี่ตุ้ยก็จะออกแบบมาทันทีเลยเอาอีกคนหนึ่งก็คือผู้ดูแลสุสานตัวจริงพี่บ่าวขออนุญาตหน่อยครับออกความเห็นนะครับ
คือ มันรวดเร็ว รวดเร็วมากเลย แล้ว แบบมาปุ๊บตอนเช้านี้ไม่ใช่เหรอตอนนี้ผมเห็นเทจะเสร็จแล้วนี่ครับผม
ครับ ครับ
ก็ มีเท่านี้แหละครับผม ดูแล้วมันเห็น มันยอดเยี่ยมมากครับ
โอ้ครับผม
ครับผมครับผม ครับ
พี่น้องทุกท่านผมขออนุญาตทบทวนหน่อยนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นนายเอเอาลงมาฝังเราสามารถกลบแล้วก็เทได้ทันทีเลยภายใน2 ชั่วโมงจบเลยพี่น้องลองคิดดูดูครับดูพี่ตุ๋ยมนตรีตรันวันออกแบบขนาดนี้เลยนะครับพี่น้องดูนะครับนี่ โอ้โหเมื่อเช้ายังอันนั้นเลยนี่แบบคู่นะครับไม่ใช่หลุมเดียว2หลุมนี่คือแบบคู่ของพ่อแม่ Toy Kuwan นะครับพี่น้องตามมานะครับ อันนี้ของ Toy Kuwan กับภรรยานะครับนี่เตรียมไว้เลย <laughs> เตรียมไว้เลยยังไม่ได้มีอะไรแต่เตรียมไว้ก่อน Toy Kuwan ไม่รู้จะแข็งแรงได้นานขนาดไหนแต่เราต้องเตรียมอย่างที่บอกว่าเกิดมาทุกคนต้องตายแต่ความหมายของการตายไม่เหมือนกันบ้างก็ยิ่งใหญ่ดังขุนเขาบ้างก็เบากว่าคนนกเพราะฉะนั้น เรื่องขั้นตอนการก่อสร้างนี่ในโลกมนุษย์ไม่มีใครเกินพี่ตุ๋ยมนตรีจันวันพี่เขา ตั้งแต่ก่อสร้างคุมก่อสร้างสุสานเสร็จแล้วยังมาออกแบบเพื่อ ให้พี่น้องเราได้ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการทำเหือดที่นี่นะครับวันนี้ Toy Kuwan ก็เลยขออนุญาตออกสื่อ ให้พี่น้อง เกี่ยวบ่าลูกหลานบาโคทุกท่านทราบถึงขั้นตอนการก่อสร้างที่นี่รวดเร็วว่องไวและก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับยังไงพี่น้องอย่าลืมนะครับสุดท้ายคำพูดเดิมๆคือ ที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนมีสิทธิ์ใช้แบบไม่มีเงื่อนไข Toy Kuwan รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีสวัสดีครับสวัสดีครับ